ดังนั้นเป้าหมายในชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยอยากให้ตั้งเป้าว่ายังไงก็ตามให้ก้าวข้ามปุถุชนภูมิให้ได้ทำลายสังโยชน์ข้อหนึ่งให้ได้ และมันจะเป็นความมั่นใจของเราทำให้เรารู้สึกถึงความมีสรณะ มีที่พึ่ง แล้วเราก็จะรู้สึกไม่หวั่นไหวต่อความตาย และความทุกข์ของเราเนี่ยพระองค์บอกจะเหลือเพียงแค่เศษดินปลายเล็บ แต่ก่อนอะไรมันก็เป็นทุกข์ไปหมด แต่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมีสรณะแล้วเนี่ย อะไรกระทบมันก็ไม่ค่อยทุกข์ มันก็ทุกข์เหมือนกันแต่มันมีเครื่องมือในการดับ มันมีวิธีดับและทุกข์ก็จะตั้งอยู่ไม่นาน มันก็จะดับไป นะ ดังนั้นทุกขสัจ นะ เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ รู้การเกิดการดับของมันรู้วิธีดับ เราก็จะสามารถอยู่บนโลกได้อย่าง ไม่มีทุกข์หรือทุกข์น้อย นะ และเราก็จะเป็นผู้ที่ เอาชนะความตายได้ นะเมื่อ ความตายจะเกิดขึ้นกับเราซึ่งไม่รู้ว่า เราจะ ตายแบบไหนอย่างไร บางคนอาจต้อง ประสบอุบัติเหตุ ตายกลางถนนบ้างนะ อาจจะนั่งเครื่องระเบิดจมน้ำจิปาถะสารพัด ไม่มีใครไปเปิด พระธรรมให้เราฟัง เราต้องพึ่งตัวเองได้ เราต้องทรงจำได้แม้เพียงหนึ่งบท นะอิทัปปัจจยตาเนี่ยจำไปเลย4บรรทัดเอง ท่องทุกวันฟังทุกวันเดี๋ยวมันก็จำได้ ถ้าขยายขึ้นมาก็เป็นปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับเหตุเกิดความตายเหตุดับความตาย เอาให้คล่องทำความเข้าใจ เพียงเท่านี้ เราพึ่งตัวเองได้ละ เราสามารถที่จะใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะในกาละอันควรคือช่วงมรณกาเล นั้นเป็นกาละอันควรที่จะใคร่ครวญธรรมแล้ว ไม่ใช่เวลาที่จะนึกถึงคนนั้นคนนี้ นะสมบัตินั้นสมบัตินี้ไม่ต้องแล้วนะเมื่อ การแห่งมรณะมาถึงเนี่ย นึกอย่างเดียวคือบทธรรมพระพุทธเจ้า เพราะคนที่ระลึกถึงบทธรรมได้และใคร่ครวญเนี่ยสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำจะสิ้น เห็นไหม เราจะได้นิสงส์นั้น เพราะขณะนั้นเนี่ยอินทรีย์ของเราจะแก่กล้าที่สุด ในช่วงมรณกาเล อินทรีย์แก่กล้าจึงทำให้บรรลุได้เร็ว สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำเนี่ย ใช้เวลาแค่ช่วงมรณกาเล บรรลุได้ นะถ้ายังไม่ใช่ช่วงมรณกาเลนั่งตามทำความเพียรกันแทบเป็นแทบตายกันเป็นร้อยปี พระองค์จึงบอกว่าคนที่บรรลุในช่วงมรณกาเลเนี่ยกับคนที่บรรลุมาแล้วแม้ร้อยปีไม่มีความต่างกัน เพราะมันอยู่ที่โยมช่วงชิงเวลาตรงนี้ได้ไง ใช่ไหม แต่การที่เวลาตรงนี้ซึ่งมีอินทรีย์แก่กล้าแล้วเราจะช่วงชิงได้เนี่ย เราก็ต้องมีคุณสมบัติไง ถ้าโยมไม่มีอะไรในหัวเลยจะเอาอะไรไปช่วงชิง ใช่ไหม มีความพร้อมหมดอะความพร้อมหมด คนมากันเต็มเลยพร้อมขายของแต่ไม่มีของให้ขาย จะขายอะไรใช่ไหมแล้วต้องมีของให้ขายเนี่ยต้องมีสุตตะไง ใช่ไหม พระองค์บอกเหมือนพ่อค้า นะ คนมากันเต็มเลย นะจะขายของดันไปหลับซะ พอคนกลับไปหมด ไม่ได้ขายของซะแล้วอด พอเราได้อัตภาพได้พบใหม่จบแล้วนะไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วช่วงอินทรีย์แก่กล้าผ่านไปแล้ว นะ ก็ไปนั่งฟังพระสัทธรรมนั่งสมาธิเดินจงกรมกันต่อนั่นแหละอีกยาวเลย ดังนั้นในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญ นะเราก็ปูพื้นฐานเลย ช่วงจังหวะนั้นเนี่ยเราจะ สู้มันได้ไม่ได้เนี่ยนะ เราก็ต้อง มีอะไรตุนเอาไว้ พระองค์จึงบอกสุตตะเนี่ยเป็นอาวุธที่เราตุนเอาไว้นะเป็นข้อมูลที่อยู่ในการทรงจำนะ คิดดูสิฝันมันยังตามไปเลยใช่ไหม นะสุตตะเนี่ยเราทรงจำมากๆเนี่ยมันตามไปอ่ะในฝงในฝันเนี่ย ตามไปยันภพหน้า พระเจ้าบอกไปเป็นเทวดามันก็ระลึกได้ ระลึกถึงบทแห่งธรรมนั้นได้เห็นไหม ดังนั้นตรงเนี้ยเป็นประโยชน์ นะบทธรรมของพระศาสดาเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นประโยชน์ ให้เราเห็นประโยชน์แล้วก็เสพครบ นะ ด้วยการฟังการอ่านนะ อ่านไปทุกวัน